สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีมีนธาตุน้ำ เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัวนะคะ ไตรมาสสุดท้ายแล้ว ตุลา พฤศจิกา ธันวา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เดือนตุลาคมราศีมีนธาตุน้ำนะคะ อ่า เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนค่ะ เพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามนะผู้มีประสบการณ์การงาน นะก็ได้รับการสนับสนุนให้รับผิดชอบตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ชาวมีนก็มีความมั่นคงของการงานที่มั่นคง มีโอกาสได้เป็น หัวหน้านะคะ อืม ได้เป็นเศรษฐีด้วยค่ะ อ่ะ เศรษฐีนี้ อ่า จะใจดีใจบุญ สุนทานก็ชีวิตต้องมั่นคงก่อน อ่า เมื่อมั่นคงแล้วก็ขยาย ผลกับ สิ่งที่ชำนาญช่ำชองแล้วนะขยายผลนี้ก็รวยค่ะ ไม่มีทางอับจนเลย มีเกณฑ์มีรถมีบ้าน นะ เมื่ออัศวินนักรบปรากฏนะคะ เกิดที่หนึ่งมาได้ดีที่ค่ะ ตัวแทนของการเงินรายได้แล้วก็สุภะ การเดินทางไกล การเดินทางไกลต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศผู้ มีความเก่ง บุคลิก คล่องตัวนะคะ มีความสามารถ มีพลังเสน่ห์นะคะ เสน่ห์มหานิยมค่ะ อันนี้ ถ้ามีรักแล้ว มีรักเข้ามาให้เลือกนะ ก็เลือกใน ความมั่นคง ของการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ ก้าวไปสู่หมดจบปัญหาค่ะ สู้ กับการแข่งขันที่ตนเองนะได้รับชัยชนะ ในการแข่งขันค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะ เลือดลมกล้าขยันมุ่งมั่นหาการเงิน มีเกณฑ์มีรถอักทรัพย์บ้านที่ดิน เลือดลม กล้าขยันได้ทำการงานอาชีพเกี่ยวข้องกับเลือดลมกับคนต่างชาติต่างแดนคนต่างถิ่น นำพลังมาใช้เต็มที่ค่ะ เป็นนักต่อสู้ชีวิตค่ะ เดือนพฤศจิกานะคะ เวลาจะไม่พอซะแล้ว พฤศจิกานะคะ เกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามค่ะ ฝ่ายตรงข้ามผู้มีฐานะการเงินมั่นคง ไม่มีใครสมบูรณ์แบบเพอร์เฟกต์โอกาสมาถึงแล้วนะ ก็ได้ร่วม เป็นหุ้นส่วนเดินทางติดต่อค้าขายเศรษฐีค่ะ อืม เศรษฐีมาเจอกันนะชัยชนะที่ได้มา การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายดาวตัวแทนของ เพื่อนการงานการสังคมได้รับผิดชอบงานใหญ่ได้บริหารจัดการนะ สอบบรรจุเป็นข้าราชการการเมืองการปกครองผู้นำท้องถิ่นค่ะได้พบเจอกับคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นมาร่วมสนับสนุนการค้ารวยค่ะ อ่าอันนี้ก็ สุดท้ายเดือนธันวาคมอ่ะฉลอง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อ่ะล้มและลุกขึ้นใหม่อ่ะผู้มีประสบการณ์โชคดี ได้พบกับคู่ค่ะ สตรีแม่แม่มีโอกาสได้สร้างครอบครัวมีบุตรแล้วก็ โชคดีทำการงานการค้าสำเร็จนะได้บริหารจัดการได้โลกใบใหม่ของตนเองแล้วค่ะ ได้ดีนอกถิ่นเกิดชนะการ